ตอนที่สี่สิบเจ็ด รักแท้ปะทะคำขอ สถานะของเจ้าของต้าเฉิงยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเพราะลูกสาวของเขา ถึงขนาดที่อธิบดีกรมอุตสาหกรรมและการพาณิชย์ยังต้องไว้หน้าเขา เมื่อหลิวเหว่ยชิ่งเข้ามาเป็นมือขวาของเขายิ่งทำให้ไม่มีใครกล้าขัดเขา เขากล่าวเพียงประโยคเดียวอธิบดีกรมก็ถอดถอนการจดทะเบียนของบริษัทของมู่จงทันที เมื่อฟังคำอธิบายของชายวัยกลางคนมู่จงก็ได้แต่ขมวดคิ้วมุ่น เหล่าจงพวกเราก็เป็นเพื่อนกันมานานฉันจะบอกอะไรให้นะ ศึกคราวนี้ฉันทำอะไรไม่ได้หรอกหลิวเหว่ยชิ่งไม่ยอมรามือสิ่งเดียวที่นายพอจะทำได้คือไปหาคนผู้นั้น ชายวัยกลางคนเป็นพนักงานระดับสูงอยู่ในกรมอุตสาหกรรมและการพาณิชย์ ฉะนั้นเขาจึงรู้เรื่องภายในเป็นธรรมดา แต่ถึงจะทำอย่างนั้นก็ใช่ว่าเรื่องจะง่าย คนคนนั้นมีบอดี้การ์ดคุ้มกันรอบตัวอีกเป็นสิบนายแทบจะไม่มีโอกาสเข้าใกล้เขาเลย ตราบใดที่เขายังไม่เลิกกับดาราคนนั้นพวกนายคงไม่มีวันได้จดทะเบียนบริษัทนอกเสียจากว่าจะย้ายเมือง ไว้ฉันจะลองไปหาคนคนนั้นดู หวังปัวเอ่ยปาก มู่จงชำเลืองมองเขาพลางหัวเราะเยาะ ฉันไม่คิดด้วยซ้ำว่าคนที่มีสถานะสูงส่งแบบนั้นจะมาสนใจเรื่องพวกนี้ไปหาหลิวเหว่ยชิ่งยังพอมีหวังมากกว่า ประโยคนั้นฟังดูสมเหตุสมผลหวังปัวยักไหล่ งั้นฉันก็ทำอะไรไม่ได้ ในขณะนั้นทั้งคู่นั่งเงียบ เมื่อเห็นอาการของทั้งสองชายวัยกลางคนก็คลี่ยิ้ม วันนี้คนคนนั้นมาที่โรงแรมแห่งนี้ตอนที่เขาออกมาพวกนายก็เข้าไปหา ฉันคิดว่าเขาเองก็ไม่ใช่คนไม่มีเหตุผลนะ หวังปัวตาเป็นประกาย ฟังแล้วดูเข้าท่า มู่จงคิดหนักพวกเขาแทบไม่รู้จักนิสัยใจคอของคนคนนั้นการบุ่มบ่ามเข้าไปหาเช่นนี้ดูเสี่ยงเกินไป ชายวัยกลางคนเห็นท่าทีลังเลของเขาจึงยื่นเอกสารที่เตรียมมาให้เพื่อน นี่เป็นข้อมูลที่ฉันรวบรวมมาให้พวกนายลองอ่านดู ข้อมูลชุดนั้นมีเนื้อหาครอบคลุมมีรายละเอียดเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของคนคนนั้นจากที่อ่านเขาดูเป็นคนเข้าถึงง่าย ต่อให้ถึงเวลานั้นเจรจาไม่สำเร็จเขาก็คงไม่โกรธหรอกจริงไหม มู่จงอ่านเอกสารอย่างถี่ถ้วนเขาไม่ได้เชื่อทุกสิ่งที่คนตรงหน้ากล่าวมา เอกสารชุดนี้ดูสมบูรณ์แบบจนเกินไปหากเป็นคนคนนั้นจริงข้อมูลของเขาจะหาได้ง่ายเพียงนี้เชียวหรือ แต่ด้วยนิสัยใจร้อนของหวังปัวเขาจึงลากมู่จงลงไปข้างล่างเพื่อดักรอ มู่จงใคร่ครวญเพียงลำพังเขาไม่ควรทำสิ่งแรกที่กู้ซีเฉียวมอบหมายให้พัง หรือว่าบางทีเขาควรจะแจ้งเรื่องนี้ให้เธอทราบชายหนุ่มหยิบโทรศัพท์มือถือออกมากดเบอร์พลางคิด คนที่สามารถควักเงินแปดหลักได้ไม่มีทางเป็นคนธรรมดาหรอกจริงไหม เมื่อชายวัยกลางคนเห็นว่าทั้งสองเดินออกจากห้องอาหารไปแล้วจึงหยิบโทรศัพท์ออกมาแย้มยิ้มสอพลอ ผู้จัดการหลิวผมจัดการเรียบร้อยแล้วครับ อีกด้านหนึ่งของเมืองหลิวเหวยชิ่งตัดสายโทรศัพท์ จุดซิก้าหลับตาสูบอย่างสบายอารมณ์รอยยิ้มเย้ยหยันแขวนอยู่ที่มุมปาก มู่จงคิดจะสู้กับฉันงั้นเหรอ อย่าแม้แต่จะคิดหวังปัวก็อีกคนไอ้พวกมีตาหามีแววไม่งั้นก็ตายตายไปพร้อมกับมู่จงนั่นแหละ หลังจากมู่จงคุยโทรศัพท์กับกู้ซีเฉียวใบหน้าของเขาก็ฉายแววละอายใจ เขารู้ดีว่าสาเหตุที่จดทะเบียนก่อตั้งบริษัทไม่ได้นั้นมาจากปัญหาส่วนตัวของเขาเอง ตอนแรกเขาคิดว่าคงจัดการเรื่องนี้ให้เสร็จเรียบร้อยภายในสองวัน ตอนนี้เขามีข้อมูลเอกสารเหล่านั้นอยู่ในมือแท้ๆแค่ต้องไปดำเนินการที่กรมอุตสาหกรรมและการพาณิชย์ก็เท่านั้น แต่ไม่คิดว่าหลิวเหวยชิ่งจะเล่นสกปรก คนที่โทรมาเมื่อกี้คือเจ้านายของพวกเราเหรอ หวังปัวกังวล มู่จงตอบรับอย่างเหม่อลอย แต่ที่ฉันได้ยินมันเป็นเสียงผู้หญิงนี่นา หวังปัวตกใจจนขากระตุกทำไมถึงเป็นผู้หญิงไปได้ ปฏิกิริยาของหวังปัวทำให้มู่จงต้องชำเลืองมอง ผู้หญิงแล้วจะทำไมมีปัญหาเหรอหากนายเก่งนักก็เอาเงินแปดหลักมาสิ ไม่ทะเลาะกับนายดีกว่าสรุปแล้วนายหญิงคนนั้นจะมาที่นี่งั้นเหรอ อื้อตอนนี้เธอกำลังนั่งรถมาหวังว่าพวกเราจะจัดการเรื่องนี้ได้เรียบร้อยก่อนที่เธอจะมา มู่จงเป็นกังวลหากจัดการอะไรไม่เรียบร้อยเขาคงไม่มีหน้าไปเจอเธอแน่ ไม่นานก็มีคนกลุ่มหนึ่งเดินออกมาจากโรงแรมท่ามกลางคนกลุ่มนั้นมีชายคนหนึ่งที่ดูสะดุดตากว่าใครทั้งหมด เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวกับกางเกงลำลองขายาวจมูกโด่งเป็นสันในตาลุ่มลึก มือทั้งสองข้างล้วงอยู่ในกระเป๋ากางเกงมุมปากยกขึ้นเล็กน้อย มีดาราสาวสวยเดินคล้องแขนชายหนุ่มมาด้วยท่าทางภาคภูมิใจ นั่นคือคนที่เขากำลังตามหามู่จงจำได้ในทันทีเขาก้าวไปข้างหน้าทว่าไม่ได้เดินตรงเข้าไป เขาดูน่ากลัวอยู่นะ หวังปัวยืนพึมพำกับตัวเอง บอดี้การ์ดขวางมู่จงไว้ส่วนชายที่เดินอยู่ตรงกลางวงก็ยังเดินต่อไปในตาดอกท้อนิ่งเรียบไม่สั่นไหว รอบตัวเขามีทายาทคนดังอีกสองสามคนซึ่งปกติทายาทเหล่านั้นมักจะทำตัวใหญ่โตแต่เมื่ออยู่ต่อหน้าเขากลับกลายเป็นคนสุภาพนอบน้อมเสียอย่างนั้น คนยโสโอหังพวกนี้จะเข้าถึงง่ายอย่างที่ว่างั้นหรือมู่จงตระหนักได้ในทันทีว่าเขาคงถูกเพื่อนเก่าหลอกแล้ว ข้อมูลพวกนั้นเป็นของปลอมจงใจล่อเขาให้ติดกับต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลอีกแน่ จู่ๆดาราสาวสวยคนนั้นก็ชะงักฝีเท้าขานเรียกออดอ้อน คุณอินนายคนนี้เป็นแฟนคลับโรคจิตที่ตามรังควานฉันค่ะไม่คิดว่าต่อหน้าคุณเขาจะยังกล้าโผล่มาคุณต้องช่วยสั่งสอนเขาให้ฉันนะคะ มู่จงชะงักงันนิ่งอึ้งเขาไม่รู้ว่าคนตรงหน้าเป็นคนหรือเป็นผีด้วยซ้ำ ทำไมจู่ๆเขาถึงได้กลายเป็นแฟนคลับของเธอไปได้ทั้งยังเป็นแฟนคลับโรคจิตอีกด้วย ชายหนุ่มปฏิกิริยารวดเร็วเขารีบส่งสายตาให้หวังปัวไม่ให้เข้ามายุ่ง หวังปัวทราบถึงอันตรายเขาแฝงตัวอยู่กับฝูงชนรีบกดเบอร์โทรศัพท์หาใครบางคน อินเศร้าหยวนหยุดยืนเขาหรี่ตามองมู่จงพลางคลี่ยิ้ม ได้เอาตัวไปแล้วแต่เธอจัดการเลย ดาราสาวดีใจจนเนื้อเต้น ขอบคุณค่ะคุณอิน ผู้ช่วยที่ยืนอยู่ข้างๆเห็นอาการของหญิงสาวก็ได้แต่ส่ายศีรษะ คุณอินก็แบบนี้หากเขาถูกใจใครแรกๆเขาจะให้ทุกอย่างที่อีกฝ่ายร้องขอจนผู้หญิงเหล่านั้นหลงผิดคิดว่าตัวเองเป็นที่รัก แต่ความจริงแล้วเขาเป็นพวกไร้ความรู้สึกหากหมดความสนใจแล้วเขาก็จะโยนทิ้งประหนึ่งรองเท้าคู่เก่า รถของอินเซาหยวนขับมาจอดเทียบท่าอยู่ที่หน้าประตู สมองของมู่จงประมวลผลอย่างรวดเร็วหากถูกจับตัวไปเขาจะมีชีวิตกลับมาหรือเปล่า ในขณะนั้นเองมีรถอีกคันแล่นมาจอดฝั่งตรงข้ามโรงแรมคนคนหนึ่งลงมาจากรถ แววตาที่กวาดไปรอบๆอย่างเกียจคร้านของอินเซาหยวนชะงักนิ่ง เขาหยุดเดินมองคนที่กำลังเดินตรงมาเมื่อมั่นใจแล้วว่าเธอกำลังเดินตรงมาทางนี้ เขาก็มีความสุขขึ้นมาทันทีชายหนุ่มยืนกอดอกอยู่กับที่รอเธอ คุณอินเป็นอะไรไปคะ ดาราสาวมองดูเด็กสาวที่กำลังเดินมาด้วยสายตาระแวดระวัง เมื่อเธอเดินมาใกล้ๆจึงเห็นว่าผิวพรรณของเธอขาวผ่องเป็นยองใยเอวบางขายาวใบหน้างามหมดจด ผู้หญิงแนวใสซื่อบริสุทธิ์ไม่ใช่สเปคของคุณอินเลยสักนิดดาราสาวแอบโล่งใจ คนในกลุ่มทราบดีว่าคุณอินโปรดปรานสาวฮอตอกบึ้มเอวบางขายาวผิวขาว และการจะมีสัมพันธ์กับหญิงใดจำต้องสืบประวัติให้เรียบร้อยก่อนแต่ก็มีผู้หญิงไม่น้อยที่พบเจอกับอินเซาหยวนโดยบังเอิญ ใช่ว่าไม่เคยมีสาวสวยผ่านมาแต่เพราะเขาแทบจะไม่ชายตามองผู้คนเลยสงสัยกันว่าดาราสาวสวยคนนี้อาจเป็นรักแท้ของคุณอิน ที่ผ่านมาเหล่าคนมีชาติตระกูลก็เข้าหาและยกยอเธออยู่แล้วพวกดาราด้วยกันต่างก็อิจฉาเธอ ฉะนั้นดาราสาวย่อมรู้สึกเหนือกว่าเป็นธรรมดา หล่อนมองกู้ซีเฉียวด้วยสายตาดูแคลนมักคิดไปเสมอว่าตนคือรักแท้ของเขา ตอนที่ สี่สิบแปด Take over กู้ซีเฉียวเดินมาถึงจุดที่คนอื่นๆยืนอยู่กวาดตามองไปที่มู่จงซึ่งกำลังถูกคุมตัวไว้ ปล่อยเขา สถานการณ์ชวนอึดอัดอินเศร้าหยวนหรี่ตาเล็กน้อยใช้สายตาเหนือกว่ามองหญิงสาวเขาเตรียมจะพูดทว่ามีเสียงใครบางคนแทรกขึ้นมาก่อน ตาบอดเหรอไงรีบๆถอยไปซะนี่ใช่ที่ที่เธอควรมางั้นเหรอ นั่นเป็นเสียงของชายหนุ่มหัวเกรียนเขาเหลือบมองกู้ซีเฉียวด้วยแววตาเยาะเย้ย แต่เมื่อหญิงสาวเดินเข้ามาใกล้ๆเขาถึงกับผงะไปเพราะความงามของเธอแต่น่าเสียดายที่เธอดันเป็นพวกไม่มีหัวคิด กู้ซีเฉียวปลายตามองวัยรุ่นหนุ่มวินาทีถัดมาริมฝีปากบางสีแดงก็ยกขึ้นเล็กน้อย นี่ไม่ใช่บ้านนายแล้วทำไมฉันจะมาไม่ได้ ดาราสาวคล้องแขนของอินเซาหยวนอยู่จนกระทั่งกู้ซีเฉียวเดินเข้ามาชายหนุ่มก็สะบัดมือเธอออก นั่นเป็นสัญญาณเตือนที่ดังขึ้นในหัวของเธอ สัญญาณนั้นฟังดูเร่งด่วน โจฮุยยืนบื้ออยู่ทำไมมาลากตัวผู้หญิงเสียสตินี้ไปพร้อมกันเลยสิ ไม่มีใครกล้าขัดคนโปรดของคุณอินโจฮุยส่งสัญญาณมือให้บอดี้การ์ดในขณะที่ตามองไปที่กู้ซีเฉียว คุณผู้หญิงขอโทษด้วยหากจะโทษคงต้องโทษที่คุณดวงซวย เดิมทีอินเศร้าหยวนหมายจะปรามทว่าก็ฉุกคิดคำพูดของเจียงซูเสวียนขึ้นมาได้นายสิบคนยังสู้เธอคนเดียวไม่ได้เลย เขาอยากรู้นักว่าเธอจะเก่งกาจขนาดไหน แม้เขาตั้งใจจะทำเช่นนั้นแต่มือกลับกำแน่นเตรียมไว้ในกรณีที่กู้ซีเฉียวเอาไม่อยู่เขาจะได้เข้าไปช่วยทัน เนื่องจากบอดี้การ์ดของเขาได้รับการฝึกฝนพิเศษมาทำให้เขารู้สึกหวั่นใจเล็กน้อย กู้ซีเฉียวรีตาโยนโทรศัพท์ขึ้นไปกลางอากาศสองมือตั้งท่าร่างกายเคลื่อนไหวปราดเปรียว ภาพที่คนนอกเห็นคือเธอเคลื่อนที่ไปมาท่ามกลางกลุ่มบอดี้การ์ดใช้นิ้วมือแตะเบาๆที่ไหล่สองสามทีและร่างของบอดี้การ์ดก็ค่อยๆทรุดลงกับพื้น สู้แบบไม่มีพูดพร่ำทำเพลงเลยสักนิด ฉากการต่อสู้สุดแฟนตาซีนี้หากไม่ได้มาเห็นเองกับตาพวกเขาคงเชื่อว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่เห็นในโทรทัศน์เป็นแน่ กู้ซีเฉียวกลับไปยืนที่เดิมยื่นมือไปรับโทรศัพท์มือถือที่กำลังร่วงลงมาพลางเอ่ย สนุกไหม อะไร อินเศร้าหยวนเผลอกล่าวออกมาทั้งที่สติยังคงล่องลอย สิ่งที่ต่างจากมนุษย์ธรรมดาเขาสัมผัสได้ถึงพลังงานอันยิ่งใหญ่และไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยในร่างของเธอ หัวใจของเขาสั่นระรัวมิน่าละเจียงซูเสวียนถึงพูดอย่างนั้น ฉันหมายถึงดูละครสนุกไหม กู้ซีเฉียวชำเลืองไปที่ชายหนุ่ม หรือว่านายก็อยากมีเรื่องกับฉันด้วยอีกคน อย่าท่านบรรพบุรุษผมมิบังอาจต่อสู้กับท่านหรอก อินเศร้าหยวนพนมมือแสดงท่าทีประจบประแจง กินอะไรมาหรือยังช่างเธอดึกขนาดนี้แล้วฉันไปส่งเธอดีกว่า ไม่จำเป็นปล่อยเขาก็พอ กู้ซีเฉียวชี้ไปที่มู่จง ถ้ารู้แต่แรกว่าเป็นคนของเธอฉันคงไม่กล้าแตะ อินเศร้าหยวนลูบจมูกตั้งแต่เกิดเรื่องกับตระกูลกู้มุมมองที่เขามีต่อกู้ซีเฉียวก็เปลี่ยนไป จากข้อมูลที่เขาสืบมาพบว่าคนตระกูลกู้รับกู้ซีเฉียวกลับมาแต่ทว่ากลับละเลยไม่ดูแล แต่นั่นก็มิใช่เรื่องแปลกนักเพราะกู้ซีเฉียวเองก็เป็นบุตรนอกสมรส เพียงแต่วันแรกที่ตระกูลกู้รับเธอกลับมาอยู่ด้วยพวกเขาจัดงานเลี้ยงอย่างเอิกเกริก เพื่อให้คนในวงการรู้ว่าบ้านหลังนี้มีที่หนึ่งซึ่งก็คือกู้ซีจินส่วนเธอเป็นเพียงตัวตลกให้ผู้คนหัวเราะเยาะก็เท่านั้น ในเอกสารที่เขาสืบมายังบอกอีกว่ากู้สีเฉียวเป็นพวกปลีกตัวจากสังคมและท่าทางห่อเหี่ยวอยู่ตลอดเวลา ซึ่งแตกต่างจากที่เขาได้สัมผัสในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาโดยสิ้นเชิง คาดว่าตอนนั้นเธอคงไม่ได้ใช้ชีวิตสุขสบายอย่างที่เห็นภายนอกสินะ มีคนล้อมวงดูเหตุการณ์มากขึ้นเรื่อยๆกู้ซีเฉียวจึงไม่อยากอยู่ตรงนั้นนานไปกว่านี้ ไม่รบกวนละสวัสดี เธอส่งสายตาให้มู่จงก่อนจะโบกมือให้อินเศร้าหยวนกลับหลังหันแล้วจึงเดินไปทางซ้ายมือ นี่จะไปจริงๆเหรอฉันไปส่ง อินเศร้าหยวนปรีเข้าไป กู้ซีเฉียวโบกมือ ไม่จำเป็นหรอกค่ะคุณชายใหญ่ ความเปลี่ยนแปลงกระทันหันเช่นนั้นทำให้หลายคนลืมตอบสนองไปชั่วขณะดาราสาวยืนตัวแข็งทื่ออยู่ที่เก่าเธอขานเสียงอ่อน คุณอิน อินเศร้าหยวนชะงักฝีเท้าหรี่ตาพิษมองดาราสาวรอยยิ้มยังแขวนอยู่ที่มุมปากเมื่อเห็นรอยยิ้มของชายหนุ่มดาราสาวก็ใจชื้นขึ้นมาอีกครั้ง แต่ทว่าครั้งนี้เธอกลับรู้สึกถึงไอเย็นวาบที่แผ่ซ่านขึ้นมาจากไขสันหลังเธอรับรู้ได้ว่ามีบางอย่างผิดไปจากเดิม ตั้งแต่อินเศร้าหยวนเริ่มสนทนากับกู้ซีเฉียวดาราสาวก็เริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เธอกับอินเศร้าหยวนเพิ่งรู้จักกันไม่นานแต่เธอก็รู้จักชายหนุ่มเป็นอย่างดี ปกติแล้วเวลาที่เขาสนทนากับคนใหญ่คนโตเขาจะแสดงท่าทีหยิ่งยโส ส่วนคนพวกนั้นก็จะแสดงท่าทีเคารพนบนอบต่อเขาช่างแตกต่างจากอินเศร้าหยวนที่ดูเข้าถึงง่ายในค่ำคืนนี้โดยสิ้นเชิง เหล่าทายาทตระกูลดังที่อยู่ตรงนั้นถูกนับว่าเป็นคนสำคัญของยอดพีระมิดเมืองเอ็น พวกเขาทราบเรื่องนี้ดีกว่าดาราสาวแถวสองของวงการเป็นไหนๆตระกูลอินไม่เพียงแต่เป็นประตูสู่เมืองเอ็น เพราะแม้ว่าเทียบกับในเมืองหลวงตระกูลอินก็ไม่ใช่ตระกูลที่ใครๆจะมองข้ามได้ ฉะนั้นคนพวกนี้ถึงได้พยายามประจบอินเซาหยวนเพราะหากเขาถูกใจใครขึ้นมาตระกูลนั้นก็แทบไม่ต้องลงแรงทำธุรกิจให้เหน็ดเหนื่อยไปอีกสิบปี ยิ่งไปกว่านั้นคือตระกูลอินมีโควต้าฐานนั้นอยู่ในมือซึ่งเป็นโควต้าที่คนใหญ่คนโตในเมืองเอ็นแย่งชิงกันอย่างบ้าคลั่ง เหตุใดดูเหมือนว่าตอนนี้ทุกอย่างดูสับสนอลเวงไปหมดแม้พวกเขาจะไม่ใช่ลูกตาสีตาสาแต่การจะพบหน้าอินเซาหยวนก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ตระกูลอินลึกลับหากมิใช่เรื่องใหญ่จริงๆโอกาสที่จะได้พบหน้าคนตระกูลอินก็มีน้อยนัก ฉะนั้นครั้งนี้พวกเขาจึงพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อจะสร้างความประทับใจ เมื่อคิดมาถึงตรงนี้สายตาจึงปรายไปทางดาราสาว รักแท้ไร้สาระ ทุกคนเดินผ่านหน้าเธอไปไม่มีใครชายตามองพวกเขาทราบดีว่าเธอหมดความหมายแล้ว พวกเขาเองก็เช่นกันสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือต้องตามหาผู้หญิงคนนั้นพวกเขาถึงจะมีโอกาสพลิกสถานการณ์ พวกเขาไปที่ห้องควบคุมของโรงแรมเพื่อดูกล้องวงจรปิดแต่ที่น่าแปลกคือภาพในกล้องเห็นหน้าของทุกคนชัดเจน แต่เมื่อเป็นหน้าของหญิงสาวคนนั้นกลับมัวทุกครั้งไป ดาราสาวยืนกำกระเป๋าอยู่ด้านนอกด้วยใบหน้าซีเซียวเธอขบริมฝีปากแน่นจ้องมองรถอินเศร้าหยวนแล่นออกไปโดยไม่ขยับตัวไปไหน ในใจเป็นทุกข์ว่าเหตุใดพ่อของเธอถึงให้เธอทำเรื่องเช่นนี้ ลำไส้ของเธอบิดแน่นครั้นหวนคิดถึงเหตุการณ์ที่ตัวเองถูกอินเศร้าหยวนสลัดทิ้งเมื่อครู่ หัวใจของเธอรู้สึกราวกับว่ามีชั้นน้ำแข็งปกคลุมคล้ายกับฝันอยู่ก็ไม่ปาน มือสั่นเทาของเธอควานหาโทรศัพท์ต่อสายหาผู้เป็นพ่อเธอบ่นก่อนจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟัง เจ้าของบริษัทต้าเฉิงในขณะนี้กำลังวุ่นไม่แพ้กันเพราะนักลงทุนที่เคยคุยกันเสียดิบดีกลับถอนตัวออกไปดื้อๆตอนแรกเขาไม่ได้ใส่ใจเพราะคิดว่ามีลูกสาวอยู่ทั้งคนถึงอย่างไรก็หาคนมาลงทุนได้ แต่เมื่อลูกสาวโทรมาบอกเช่นนี้ผู้เป็นบิดานิ่งอึ้งไปชั่วขณะนี้ก็หมายความว่านักลงทุนพวกนั้นอาจได้ยินเรื่องนี้ถึงได้ทยอยถอนทุนออกไปหรือ การลงทุนคราวนี้เกิดขึ้นจากการที่หลิวเหวยชิ่งนำเครือข่ายโฮโลแกรมขนาดใหญ่มาเสนอบริษัทเริ่มดำเนินการไปหมดแล้ว หากนายทุนหลักถอนทุนออกไปก็หมายความว่าพวกเขามีสิทธิ์ล้มละลายทันทีหลิวเหวยชิ่งเป็นเพราะหลิวเหวยชิ่งที่พาเขาไปลงเหว เขาหยิบโทรศัพท์ต่อสาย หลิวเหวยชิ่งแกรู้หรือเปล่าว่าอีกฝ่ายเป็นใครฉันจะบอกอะไรให้นี่พวกเรากำลังจะล้มละลายแกนับวันคอยหมายศาลได้เลย หลิวเหวยชิ่งที่กำลังสำเริงสำราญโทรศัพท์ร่วงตุบ นอกจากโทรศัพท์จากเจ้าของบริษัทเขายังได้รับสายจากชายวัยกลางคนคนนั้นด้วย นิ้วมือของเขาสั่นระริกเขาพยายามควบคุมสติเขาทุ่มเททำงานมาหลายปี ในที่สุดตอนนี้เพิ่งจะได้มีโอกาสขับรถยี่ห้อหรูได้อยู่บ้านหลังใหญ่โตเขาจะไม่ยอมให้ทุกอย่างพังทลายไปแบบนี้ จริงสิมู่จงต้องไปหามู่จง ระบบถ้าจะซื้อบริษัทต้าเฉิงโดยเร็วที่สุดต้องใช้เวลาเท่าไหร่ กู้ซีเฉียวหาร้านกาแฟพามู่จงและหวังปัวเข้าไป ระบบในพื้นที่เสมือนจริงวางเกมในมือมันเป็นระบบอัจฉริยะที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดในโลก สิ่งที่ระบบอินเทอร์เน็ตธรรมดาทำไม่ได้สำหรับมันกลับเป็นเรื่องง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก เฮ้พวกเขาล้มละลายแล้ว ฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าเงินจะไม่พอเฉียวเหมยเหรินรอสักครู่ต้องใช้เวลาสักสิบนาที ความเร็วระดับนี้นับว่ารวดเร็วมากแล้วกู้ซีเฉียวพอใจจนต้องยอมรับว่าระบบนี้มีประโยชน์จริงๆนี่เป็นข้อมูลที่จดทะเบียนกับกรมอุตสาหกรรมและการพาณิชย์ กู้ซีเฉียวหยิบกองเอกสารพร้อมกับไมโครดิสเพลย์ที่ระบบเตรียมไว้ให้ออกมานี่คือซอฟต์แวร์ที่ฉันพูดถึงก่อนหน้านี้พรุ่งนี้พวกคุณไม่ต้องไปที่กรมแล้วตั้งใจพัฒนาไปเถอะ ส่วนเรื่องอื่นๆฉันจะจัดการเอง มู่จงและหวังปัวประหลาดใจอย่างยิ่งยวดทั้งคู่พลิกดูเอกสารและตรวจสอบไมโครดิสเพลย์ชิ้นนั้น พวกเขายังไม่หายจากอาการตกใจกู้ซีเฉียวก็ทิ้งระเบิดอีกลูก ฉันเทคโอเวอร์ต้าเฉิงแล้วภายในพรุ่งนี้สัญญาของพวกเขาก็น่าจะถึงมือคุณ ตอนที่สี่สิบเก้า กดดัน เธอเทคโอเวอร์ต้าเฉิงไปแล้วมู่จงคิดว่าตัวเองเบลอไปชั่วขณะหัวของเขาคิดอะไรไม่ออก แม้ว่าต้าเฉิงจะเป็นเพียงธุรกิจขนาดกลางแต่ทว่าไม่มีใครกล้าดูถูกบริษัทพวกเขา เพราะต้าเฉิงถือเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงของเมืองเอ็นจะบอกว่าเทคโอเวอร์ก็เทคโอเวอร์เลยงั้นหรือ ไม่ใช่แค่มู่จงหวังปัวก็นิ่งอึ้งไม่ตอบสนองดุจกันเขาไม่ค่อยเข้าใจเรื่องการบริหารเท่าไหร่แต่ก็ทราบดีว่าการจะเทคโอเวอร์เป็นงานยากยิ่ง กู้ซีเฉียวเคาะโต๊ะก่อนจะอธิบายสาเหตุที่เธอมาที่นี่วันนี้ หาวิธีอะไรก็ได้เพื่อที่จะนำซอฟต์แวร์อันนี้ไปให้บริษัทกู้เดี๋ยวฉันจะให้เบอร์โทรศัพท์ของผู้จัดการใหญ่สวีเขาหลอกใช้ง่ายสุดแล้ว ผู้จัดการใหญ่คนนี้เป็นคนเก่าคนแก่ของบริษัทกู้ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดา แต่เพราะไม่ซื่อสัตย์ต่อบริษัทเมื่อชาติก่อนเขาสร้างปัญหาให้กู้จู่ฮุยไว้มากมายสุดท้ายเธอจึงแนะนำให้ไล่เขาออก ส่งซอฟต์แวร์ไปให้ถึงมือเขาด้วยนิสัยอาถรรพ์เด็ดเดี่ยวของเขาเขาจะไม่ปล่อยโอกาสที่ตัวเองจะยิ่งใหญ่ให้หลุดมือไป กู้จูฮุยเป็นคนให้ชีวิตเธอเธอจึงไม่คิดจะทำอะไรตระกูลกู้ แต่หากคนตระกูลกู้ตั้งใจจะเล่นงานเธอเธอจะเล่นให้หนักกว่านั้น หากเขามาหาเรื่องเธอจริง เธอก็แค่หาใครสักคนเข้าไปนั่งบริหารบริษัทกู้ก็สิ้นเรื่อง บุญคุณของบุพการีไม่มีสิ่งใดทดแทนได้แม้เธอจะไม่คาดหวังอะไรจากตระกูลกู้และกู้จูฮุยแต่เธอก็ไม่อาจยกเรื่องนี้มาทำลายคนในตระกูล เพราะสุดท้ายแล้วจะมีผู้บริสุทธิ์อีกมากมายถูกหางเลขไปด้วย แต่เมื่อเธอได้กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง เธอคาดหวังจะได้บางสิ่งบางอย่างจากชีวิตตัวเองมากกว่าตระกูลกู้ก็แค่ฟองคลื่นที่ซัดเข้ามาในชีวิตเธอชั่วครั้งชั่วคราว ทั้งสามสนทนาเรื่อยเปื่อยอยู่พักหนึ่งกู้ซีเฉียวชำเลืองมองโทรศัพท์เมื่อเห็นว่าควรแก่เวลาแล้วเธอจึงขอตัวกลับบ้าน แม้ว่าคนที่บ้านจะไม่ได้บอกว่าเธอต้องกลับบ้านก่อนกี่โมง แต่ถ้าเธอกลับดึกป้าจางจะคอยเธอและเจียงซูเสวียนก็อาจรอเธอทานมื้อเย็นด้วยกัน ให้ผมไปส่งก็แล้วกันผู้หญิงกลับดึกๆคนเดียวไม่ปลอดภัย มู่จงเก็บเอกสาร กู้ซีเฉียวคิดอยู่ครู่หนึ่งเธอไม่ได้ปฏิเสธ จากตรงนั้นอยู่ห่างจากวิลล่าไม่ไกลไม่นานก็ถึง มู่จงจอดรถรอจนกระทั่งกู้ซีเฉียวเดินเข้าไปในบ้านหวังปัวก็เริ่มร่าย การจะซื้อบ้านพักใหญ่โตขนาดนี้ต้องมีเงินมากมายขนาดไหนไม่แปลกใจที่เธอให้เงินทุนนายมาเปิดบริษัท นายรู้จักบริษัทกู้หรือเปล่า มู่จงงวกรถกลับ ใครจะไม่รู้ หวังปัวตอบทันควัน เธอเป็นคนตระกูลกู้งั้นเหรอ ความเงียบปกคลุมไปทั่วรถมู่จงไม่ได้ตอบคาถามนั้นเขาเพียงแต่ขับรถกลับโรงพยาบาลเงียบๆขณะลงจากรถเขาถึงเอ่ยว่า เมื่อไม่นานมานี้มีเรื่องเกิดขึ้นกับบริษัทกู้นายลองไปหาข่าวมาหน่อยสิไม่รู้ทำไมจู่ๆฉันก็รู้สึกกดดันแปลกๆตระกูลกู้เป็นตระกูลมั่งคั่งที่มีชื่อเสียงของเมืองเอ็นเขาเพียงแต่เคยได้ยินชื่อเท่านั้น แต่จากที่ข่าวรายงานเขาก็พอจะเข้าใจความเป็นไปของตระกูลกู้มากขึ้น ฉะนั้นก็หมายความว่ากู้ซีเฉียวคือลูกนอกสมรสของตระกูลกู้งั้นหรือหากตระกูลกู้เข้ามาแทรกแซงพวกเขาก็จะพลอยซวยไปด้วยหรือเปล่า นายว่าหากเทียบคุณชายที่เจอวันนี้กับตระกูลกู้ใครใหญ่กว่ากัน หวังปัวอ่านข่าวแล้วจึงเอ่ยถาม มู่จงส่ายหัวเขาไม่มั่นใจ ไม่รู้สิฉันเคยได้ยินชื่อตระกูลกู้แต่ว่าฉันไม่เคยได้ยินชื่อคนวันนี้เลย สิ่งที่ทั้งสองไม่ทราบคือแม้ตระกูลกู้จะยิ่งใหญ่แต่มิอาจเทียบชั้นตระกูลอินได้เลยพวกเขาไม่รู้จักตระกูลอินเป็นเพราะพวกเขายังไม่อยู่ในระดับที่จะรู้จักได้ วันสอบเอนทรานซ์ใกล้เข้ามาเรื่อยๆเด็กนักเรียนชั้นมัธยมหกเริ่มตกอยู่ในสภาวะที่ไม่อาจอธิบายได้ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นมีทั้งกระวนกระวายคาดหวังและสับสน แม้แต่ห้องเรียนของกู้ซีเฉียวก็มีความกังวลที่ไม่อาจบรรยายออกมาเป็นคำพูดเช่นกัน วันนี้กู้ซีเฉียวพาทุกคนออกไปวิ่งรอบสนามสองรอบสภาพจิตใจของทุกคนจึงดีขึ้นกว่าก่อน บางคนกลับไปพร้อมรอยยิ้มบางคนยืนคอยอยู่ข้างๆเธอเพื่อจะเดินออกจากโรงเรียนพร้อมเธอ ในระหว่างที่วิ่งอูหงเหวินชอบมองไปที่หญิงสาวที่นั่งอยู่บนบาโหนเป็นที่สุดเพราะมันทำให้สมองของเขาไม่ต้องคิดเรื่องอื่น เขาคิดมาตลอดว่าคะแนนของตัวเองอยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยมแต่เมื่อเทียบกับกู้ซีเฉียวแล้วยังนับว่าทิ้งห่าง ฉะนั้นเขาจะสอบติดมหาลัยหรือเปล่า ยิ่งใกล้วันสอบจิตใจของเขาก็ยิ่งวาวุ่นความกดดันทะลักท่วมทำให้เขาเริ่มรู้สึกหายใจติดขัด ถ้ารู้แต่แรกตอนม หนึ่งฉันคงตั้งใจเรียนมากกว่านี้ ชายหนุ่มกล่าวอย่างเสียดาย เซียวอวินหัวเราะเยาะ ต่อให้นายย้อนกลับไปม หนึ่งอีกสามรอบ นายก็เรียนห่วยเหมือนเดิม อูหงเหวินถูกดับฝันทว่าเพื่อนร่วมชั้นคนอื่นๆกลับเห็นด้วยในสิ่งที่เขาพูดทุกคนรู้สึกเสียดายที่ก่อนหน้านี้ตัวเองไม่ได้ตั้งใจเรียน กู้ซีเฉียวสะพายเป้ไว้ที่หลังเสยผมที่ปรกหน้าผาก อดีตมันผ่านไปแล้วทำปัจจุบันให้ดีอย่าปล่อยให้อดีตมาทำให้ต้องเสียเวลาวันนี้ไปโดยเปล่าประโยชน์ ความเงียบคั่นกลางเพียงสองวินาทีนักเรียนชายผู้เปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวาแกล้งทำท่าสำลัก ฉันว่าฉันเริ่มเอียนซุปไก่ของไลฟ์โค้ชท่านนี้แล้วล่ะ นักเรียนชายอีกคนรีบมาอุดปากเขาพลางกลั้นหัวเราะ ห้ามอ้วกถ้าเป็นซุปไก่ของเฉียวเหมยเหรินต่อให้มันบูดนายก็ต้องกลืนลงไปไม่งั้นไอจะขยี้อยู่ให้แหลกคึ ไปเล่นตรงนู้น อูหงเหวินเตะทั้งคู่ให้หลีกไปจนพ้นทางเขาหัวเราะคิกคักพลางชำเลืองมองกู้ซีเฉียว ฉันรู้หน้าแต่อีกไม่นานวันเวลาเหล่านี้ก็จะผ่านพ้นไป เหลือเวลาอีกเจ็ดวัน ความรู้สึกเช่นนั้นช่างน่าสับสนใจหนึ่งอยากให้การสอบครั้งนี้ผ่านพ้นไปโดยเร็วแต่อีกใจก็ไม่อยากให้มาถึง เด็กนักเรียนหลายคนกังวลไปไกลถึงอนาคตที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ว่าแต่ชีวิตของนักเรียนม หก จะผ่านไปแบบนี้หรือ ทุกคนเงียบใคร่ครวญกับตัวเองเมื่อเดินถึงหน้าประตูโรงเรียนทุกคนก็แยกย้ายไปตามทางของตัวเอง ทั้งสามเดินไปที่ร้านชานมข้างประตูโรงเรียนเซียวหวินชิงซื้อชานมสามแก้วก่อนกู้ซีเฉียว ระหว่างรอชานมเซียวอวินหยิบโทรศัพท์ออกมาหันไปถามกู้ซีเฉียว ก่อนหน้านี้ฉันให้คนไปเปิดบัญชีหลักทรัพย์มาให้แล้วแล้วก็ใส่เงินค่าขนมเข้าไปหมดเลยด้วย เธอมีหุ้นดีๆแนะนำบ้างไหม เธอเห็นว่าเวลาว่างกู้สีเฉียวมักจะหยิบโทรศัพท์ออกมานั่งดูตลาดหุ้นเลยอยากลองศึกษาไว้บ้าง ทำไมพี่ชายตัดค่าขนมเธอเหรอ อูหงเหวินผุดหัวเราะ เซียวอวินรับแก้วชานมส่งให้กู้ซีเฉียวไม่สนใจเสียงหัวเราะเยาะของชายหนุ่ม กู้ซีเฉียวทิ่มหลอดลงไปแล้วดื่มอึกหนึ่งก่อนจะหรี่ตามองเพื่อนสาว ตอนนี้ตลาดยังไม่เปิดไว้ฉันกลับไปดูให้ก่อนแล้วจะเลือกหุ้นดีๆมาให้สองสามตัวพรุ่งนี้อย่าลืมเอามือถือมาด้วยล่ะ เธอคิดช่วงนี้มีหุ้นมหัศจรรย์โผล่มาในตลาดเต็มไปหมด เยาหวังเป็นหุ้นของบริษัทผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หุ้นตัวนี้คงขึ้นได้อีกไม่กี่วัน หากหุ้นตัวนี้ลงเมื่อไหร่ก็จะมีหุ้นใหม่ๆขึ้นมาแทนที่เธอสามารถทำกำไรให้เซียวอวินได้ อูหงเหวินรีบบอก เดี๋ยวฉันกลับไปเปิดบัญชีบ้าง อื้อไว้ฉันจะเตรียมมาเผื่อนายด้วยก็แล้วกัน กู้ซีเฉียวมองไปที่ชายหนุ่ม อูหงเหวินลูบจมูกทำไมน้ำเสียงของกู้ซีเฉียวเหมือนครูที่กำลังปลอบใจเด็กนักเรียนตัวเล็กๆอย่างไรก็ไม่รู้ ทั้งสามถือแก้วชานมเดินไปได้ไม่ไกลจู่ๆก็มีรถสปอร์ตเปิดประทุนสีเพลิงแล่นมาจอดข้างๆ กู้ซีเฉียวหยุดเดินและหันไปมอง เขาสวมเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตดูสะอาดสะอ้านกระดุมเม็ดบนสองสามเม็ดถูกปลดมุมปากยกขึ้นกึ่งยิ้มกึ่งไม่ยิ้ม ลำคอระหงได้องศาเขาถอดแว่นกันแดดแล้วหันมาส่งยิ้มให้กู้ซีเฉียว กู้ซีเฉียวได้ยินเสียงกรี๊ดของหญิงสาวที่ยืนห่างออกไปไม่ไกล ขึ้นมา อินเศร้าหยวนกวักมือเรียกเธอ